TAR Sport ภูมิใจนำเสนอวันพันแมนกลับคืนมาเหมือนเดิมอีกครั้งตามรอยต้นฉบับแก๊กมันฮาก่อนที่จะไปรับชมคลิปและพูดคุยกันแบบชิวๆสบายๆกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน แล้วเราไปเริ่มพูดคุยกันเลยครับ คลิปเนี้ยไม่มีตุ้มแต่ว่ามี <laughs> ถ้าจะถามว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้เพื่อนๆนั้นชอบวันพันแมนเหตุผลเพราะอะไร ก็ต้องตอบไว้เลยครับว่ามันมีหนึ่งเหตุผลที่มาเป็นลำดับแรกๆเลย นั่นคือความสามารถของตัวละครอย่างไซตามะที่มีความแข็งแกร่งเวอร์วังอลังการงานสร้างตูมมนุษย์ประหลาดโดนทีนึงเนี่ยตัวตุยตัวแตกกันเลยทีเดียว ความแข็งแกร่งของไซตามะเนี่ยคงไม่มีใครเปรียบได้เลยครับในเรื่องของวันพันแมนแต่ในทางกลับกันรูปร่างหน้าตาหรือลักษณะของตัวไซตามะเนี่ยเป็นบุคลิกที่ค่อนข้างดูอ่อนแอน่าเออเออไม่มีพิษมีภัย มันก็เลยมีอยู่หลายครั้งที่โดนดูถูกจากตัวละครอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเหล่าฮีโร่ด้วยกันผู้คนประชาชนหรือแม้แต่กระทั่งมนุษย์ประหลาดมารู้ตัวอีกทีว่าไซตามะแข็งแกร่งมากก็โดนตุ้มไปแล้วอะครับตัวตุยไปแล้วตัวแตกไปแล้ว นั่นมันเป็นเพียงส่วนหนึ่งเล็กๆน้อยๆที่ทำให้เพื่อนๆชื่นชอบวันพันแมนนะมันอาจจะมีเหตุผลมากมายยิ่งกว่านี้อีกโดยเฉพาะความเป็นการ์ตูนที่ไม่ต้องหาเหตุผลและเป็นการ์ตูนแก๊กอย่างที่เพื่อนๆรู้กันนั่นแหละครับตัวละครอื่นๆที่ไม่ใช่ไซตามะก็โผล่ออกมาแล้วก็โลดแล่นทำให้เราจดจำได้หลายตัวละครเช่นเดียวกันนี่คือความสามารถของคนเขียนอย่างอาจารย์วันมีตัวละครไม่น้อยเลยในเรื่องของวันพันแมนที่พวกเราอยากจะให้ทำภาคแยกเพราะมีอะไรที่น่าติดตามในตัวของตัวละครนั้นแต่ถึงอย่างไรก็ตามความสามารถนี้มันก็แลกมากับลายเส้นของอาจารย์วันนั่นแหละครับที่มันไม่ได้สวยและอ่านไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ก็ยังโชคดีที่มีอาจารย์มุรตะนั้นเข้ามาแล้วก็เขียนภาพสวยให้ให้พวกเรานั้นเสพเนื้อหาของวันพันแมนอย่างรู้เรื่องอ่ะตอนนี้ก็จบไปฟังดูแล้วมันเหมือนจะ happy ทุกอย่างครับแต่ว่าในช่วงหลังๆเนี่ยมันไม่ค่อย happy เพราะว่ามีการเขียนบทใหม่ขึ้นมาแล้วก็มีการแทรกแซงมีการเพิ่มจากบทของอาจารย์วันนั้นอาจจะเป็นด้วยเหตุผลที่อาจารย์มุรตะอยากจะหาความแตกต่างนั่นเองครับก็เลยมีการเขียนบทขึ้นมาแทรกแต่ในช่วงหลังๆเนี่ยมันหนักคอยิ่งไปกว่าเดิมอันนี้ผมไม่ได้ว่าอะไรนะครับแต่ว่าตัวของอาจารย์มุรตะเองก็แต่งเนื้อหาแยกออกไปเลยมีตัวละครใหม่ๆขึ้นมาอย่างเช่นกาโร่ร่างคอสมิกแต่ในตอนนั้นมันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยทีเดียวครับอาจารย์มุรตะก็เลยพยายามจะเสริมเนื้อหาที่มันมีมากกว่านั้นไปอีกเรื่อยๆแต่ว่าปัญหานั่นก็คือการเขียนเนื้อเรื่องที่มันแยกออกไปแตกต่างจากอาจารย์วันนั้นมันหาที่สิ้นสุดไม่ได้หาจุดบรรจบที่จะกลับมาเชื่อมโยงกับเนื้อหาหลักได้มันก็เลยมีอยู่หลายครั้งครับที่มีการแก้ไขใหม่และเช่นเดียวกันกับตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเป็นต้นไปจนถึงตอนที่สองร้อยสิบเอ็ดนะครับมีการแก้ไขใหม่อยู่หนึ่งครั้งด้วยกันนั่นหมายความว่าตอนซ้ำมามีถึงสองครั้งแล้วแต่พอเขียนไปถึงตอนนั้นครับอาจารย์มุรตะเองก็ไม่สามารถบรรจบเนื้อหาที่อาจารย์มุรตะนั้นแต่งเอาไว้แล้วก็ไปบรรจบกับเนื้อหาหลักต้นฉบับของอาจารย์วันได้ ก็เลยมีการคิดหรือมีการพักครั้งใหญ่เลยทีเดียวครับ อาจารย์พักไปถึง หนึ่ง เดือน และหลังจากนั้นอาจารย์ก็ตัดสินใจครั้งใหญ่ นั่นคือการรีจักรวาลใหม่ซ้ำอีกครั้งเป็นครั้งที่สามครับ และดูเหมือนว่าครั้งที่สามนี้พวกเราจะเห็นจุดอะไรบางอย่าง นั่นก็คือเนื้อหาที่อาจารย์มุระตะนั้นวาด มันเหมือนกับ storyboard ที่อาจารย์วันให้ไปครับ นั่นมันหมายความว่าอาจารย์มุระตะยอมแพ้หรือเปล่า ที่จะมีการเสริมเนื้อหาหลักแตกต่างจาก storyboard ที่อาจารย์วันเคยให้ไว้ และเขียนเนื้อเรื่องตาม storyboard ของอาจารย์วันไปเรื่อยๆ เพื่อให้เนื้อหามันเชื่อมกันโดยไม่มีรอยต่อไม่มีการคิดบทเพิ่ม ถ้าหากคิดบทเพิ่มต่อจากนี้ไป ผมเชื่อว่าอาจารย์มุระตะนั้นจะให้อาจารย์วันเป็นคนเขียนเอง <laughs> น่าจะเป็นแบบนั้นแหละครับ เพราะว่าดูปัญหาของอาจารย์มุระตะแล้ว คือการเล่นใหญ่หรือมีการเอาบทที่มันยิ่งใหญ่ตระการตาอลังการงานสร้างระดับ cosmic ระดับจักรวาล ดึงพระเจ้าที่เป็นมนุษย์ประหลาดลึกลับ เอามาในตอนต้นๆครับทั้งๆที่ในต้นฉบับของอาจารย์วันเองยังไม่มีการเปิดเผยลึกลับเหลือเกิน เป็นตัวละครที่น่าค้นหา โดยเฉพาะตัวละครที่ชื่อว่าบาสเนี่ยในต้นฉบับก็ยังเป็นตัวละครที่น่าค้นหาอยู่ แต่พอเป็นฉบับภาพสวยเนี่ยตัวละครนี้กลับกลายมาโลดแล่นแบบหลายๆตอนแล้วนะครับ มันทำให้ความน่าค้นหาในตัวละครที่มีชื่อว่าบาสนั้นมันสูญเสียหายไปเช่นเดียวกันเหมือนกันนะ อันนี้ก็แอบคิดเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของคุณต้าเอง ถ้าหากให้บาสนั้นเป็นบุรุษปริศนาต่อไปเรื่อยๆเนี่ยพวกเราก็อาจจะคิดหรือมโนต่อไปว่าเฮ้ยบาสเก่งขนาดไหนกันแน่ จะต่อกรหรือมีความสามารถหรือมีความเก่งกาจเทียบเท่ากับไซตามะได้หรือไม่ แต่พอนำบาสมาโลดแล่นในศึกคานต่อสู้ของกาโร่มีการปะทะกับกาโร่เราก็ได้เห็นแล้วครับว่าตัวของบาสมีความสามารถประมาณนี้แหละแล้วก็เทียบกับไซตามะมันก็เทียบกันไม่ติดเลย ความน่าค้นหาในความลึกลับของตัวละครฮีโร่คลาส เอส ลำดับที่หนึ่งมันก็หมดไป แต่มันก็ดีครับทำให้พวกเราได้เห็นว่า skill พลังของตัวละครในเรื่องของวันพันแมนมันประมาณไหนอะนะเพื่อนๆ คราวนี้กลับมาสู่การแก้ไขใหม่อีกครั้งหนึ่งตั้งแต่ตอนที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นะครับอ๋อผมเนี่ยมีตอนที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ซ้ำอยู่ประมาณ สาม ตอนด้วยกันนะครับ ตั้งแต่ฉบับที่ไม่มีการแก้ไขแก้ไขครั้งที่หนึ่ง แก้ไขครั้งที่สอง แล้วก็น่าจะไม่มีแก้ไขครั้งที่สามแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามไล่ลบคลิปเก่าๆไปนะ แล้วก็ถ้าหากต่อจากนี้ไปเพื่อนๆเห็นตอนที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ไปเนี่ยแสดงว่านั่นคือตอนล่าสุดเท่านั้นนะครับ แล้วก็ปัจจุบันก็ไล่มาตั้งแต่ตอนที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า หนึ่งร้อยเก้าสิบหก หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด และปัจจุบันก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด นะครับ นั่นคือตอนล่าสุดนะ ส่วนเนื้อหาอื่นๆผมจะไล่ลบแล้วก็เพื่อนๆที่มีความทรงจำอยู่ตั้งแต่ตอนที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เป็นต้นไปถึงตอน สองร้อยสิบเอ็ด เนี่ยก็ลบความจำนั้นไปนะครับ เพราะว่ามันถูก reset จักรวาลใหม่ คือต่อจากนี้เพื่อนๆไม่ต้องงงใดๆแล้วนะครับ ลบความคิดเดิมออกไปเลย แล้วก็ reset จักรวาลไปพร้อมๆกัน reset เนื้อหาไปพร้อมๆกันนะครับ คราวนี้ถ้าจะถามผมว่านี่มันเป็นความคิดของผมอีกแล้วนะครับ เพราะว่ามันยังไม่ได้เกิดขึ้นในอนาคต แต่ก็พอคาดเดาได้ว่าตัวของจารย์มุระตะเอง จะวาดเนื้อหาเนื้อเรื่องไปตามต้นฉบับครับ อาจจะมีแทรกหรือมีเสริมออกมาเล็กน้อย ยกตัวอย่างเช่นตัวละครที่มีบาสอยู่แล้วเนี่ย ซึ่งในความเป็นจริงมันก็เป็น storyboard ของอาจารย์วันนั่นแหละครับที่เขียนเอาไว้ให้ มันก็เลยไม่น่าจะมีปัญหาหรือกลับมาแก้ไขใหม่อีกแล้ว เพราะว่ามันเป็นเนื้อหาที่คนเขียนอย่างอาจารย์วันนั้นมอบให้เอาไว้อยู่แล้ว นอกจากอาจารย์มุรตะเองจะมีพละกำลังหรือมีความคิดที่เจิดจ้าเจิดจรัสอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เขียนตอนแยกเพิ่มเติมออกมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ตอนนี้อาจารย์วันก็จะมาคอมเมนต์หรือมาพูดคุยใน X นะครับหรือ Twitter ว่านี่คือเนื้อหาที่ฉันไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเดี๋ยวถ้าหากมันมีคำพูด หรือว่ามันมีการเซลแบบนี้เกิดขึ้นจากอาจารย์วันเนี่ยก็แสดงว่าอาจารย์มุรตะเริ่มเขียนเนื้อหาอีกแล้ว <laughs> อย่าเลยอาจารย์มูรตะนะแต่ว่าก็ถือว่าเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยม ถือว่าเป็นจินตนาการของอาจารย์มูรตะที่อยากจะแทรกหรือเป็นส่วนหนึ่งของวันพันแมนแล้วกันนะ และในตอนล่าสุดครับตอนที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า หนึ่งร้อยเก้าสิบหก หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เนื้อเรื่องเป็นไปตามต้นฉบับเลย และถ้าหากเพื่อนๆนั้นอยากจะรู้เนื้อหามากกว่านี้นะครับหรือว่าเนื้อหาในอนาคตเนี่ยก็ต้องไปดูในฉบับของอาจารย์วัน แต่เพื่อนๆต้องทำใจหน่อยนะครับเพราะว่าตัวของอาจารย์วันเองวาดไม่สวยอาจจะอ่านไม่รู้เรื่องหรืออาจจะหงุดหงิดเล็กน้อย แต่สำหรับใครที่อ่านมาตั้งแต่ต้นนะครับก็จะรู้สึกว่าอาจารย์วันก็วาดสวยขึ้นนะ แต่ถึงอย่างไรก็ตามหลายๆ คนก็อดทนทนรอในฉบับของอาจารย์มูรตะซะมากกว่าครับไม่ไปเปิดไม่ไปอ่านของฉบับอาจารย์วันเลยก็มีแต่ถ้าหากเพื่อนๆนั้นอดใจไม่ไหวจริงๆครับมันมีต้นฉบับที่เขียนเอาไว้แล้ว และดำเนินเรื่องไปถึงภาคศึกนีโอฮีโร่หรือศึกจักรกลไปแล้วนะครับเพื่อนๆอาจจะงงกันนะ เพราะว่าเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามวันพันแมนใหม่ๆก็อาจจะงงนะครับว่าเอ๊ะมันมีต้นฉบับแบบนั้นจริงๆเหรอมันมีจริงๆครับและเนื้อหามันไปไกลมากๆเลย ระดับที่เจนอสเนี่ยเป็นระดับตัวท็อปของเรื่องไปแล้ว ไม่ใช่กระสอบทรายอย่างที่เพื่อนๆเห็นในปัจจุบัน และถ้าหากเพื่อนๆจะถามว่ามันจะมีโอกาสในการ reset จักรวาลซ้ำอีกรอบหรือไม่ผมตอบไว้เลยว่าไม่ครับเพราะว่าเนื้อหานั้นมันคือ storyboard ของอาจารย์วัน ไม่มีทางที่จะแก้ได้อีกแล้วครับ ไม่ควรด้วย ไม่มีควรมีครั้งที่สี่ด้วยสำหรับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับตอนตอนนี้ หรือคิดเห็นอย่างไรกับคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วย และสำหรับเพื่อนๆที่ฟังมาถึงตรงนี้ก็แสดงว่าคุณฟังจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อติดตามคลิปต่อไป อย่าลืมพูดคุยกัน ถ้าหากไม่รู้ว่าจะพิมพ์คำว่าอะไรพิมพ์คำว่ารักหรือคำว่าบวก เพื่อให้ผมรู้ว่าคุณฟังคลิปนี้จนจบ คลิปนี้ล่ำลากันเพียงแค่นี้แล้วพบกันใหม่กับ TAR Sport รักทุกคนแล้วมากๆ แล้ววันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณที่ฟังจนจบนะบ๊ายบาย